สวัสดีครับกับผมนายธีรวัฒน์ขรัวทองเขียวนะครับตำแหน่งครูชำนาญการกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม โรงเรียนครูเต่าวิทยา อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาสงขลาสตูล ปัจจุบันนะครับได้รับมอบหมายให้ดำเนินการจัดการเรียนการสอน รายวิชาประวัติศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครับ สำหรับแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ จากการศึกษาข้อมูลเจตคติของนักเรียนนะครับ ในการเรียนวิชาประวัติศาสตร์ ของชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับ พบว่านักเรียนส่วนใหญ่นะครับไม่ชอบเรียนรายวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เพราะว่าเห็นว่าในรายวิชานี้นะครับมีเนื้อหาที่ยากไม่สนุกสนานและก็ไม่ค่อยน่าสนใจนะครับ ดังนั้นตัวกระผมเองนะครับก็ได้เล็งเห็นความสำคัญของปัญหาดังกล่าวนะครับ จึงได้นะครับออกแบบนะครับแผนการจัดการเรียนรู้นะครับ แล้วก็นำเทคนิคนะครับวิธีการสอนแบบกลุ่มสัมพันธ์นะครับ ร่วมกับการใช้สื่อมัลติมีเดีย The Diary บันทึกประวัติศาสตร์ชาติไทย กับสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ และการจัดการเรียนรู้ที่เน้นกระบวนการ Mind Map นะครับมาใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะครับ ให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะครับในรายวิชาประวัติศาสตร์ เรื่องปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับ และเมื่อเสร็จสิ้นการเรียนรู้นะครับ พบว่านักเรียนผ่านการประเมินครบทุกคนนะครับ คิดเป็นร้อยละ 100นะครับ โดยนักเรียนเนี่ยสามารถที่จะอธิบายปัจจัยที่มีผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของไทยนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นได้ รวมถึงสามารถที่จะวิเคราะห์นะครับ ปัจจัยที่มีผลต่อความมั่นคง และความเจริญรุ่งเรืองของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์จากแหล่งข้อมูลได้นะครับ รวมถึงนักเรียนนะครับได้นำความรู้ความเข้าใจนะครับ ไปใช้ในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับสำหรับคลิปแรงบันดาลใจในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนก็มีเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ ก็วันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวิชาประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวก่อนจะเริ่มเรียนนะครับ เดี๋ยวจะให้นักเรียนได้ทำสมาธินะครับ สัก2นาทีนะครับทุกคนนั่งตัวตรงๆนะครับ เอามือขวาทับมือซ้ายนะครับ แล้วก็ค่อยๆหลับตานะครับ ค่อยๆหลับตานะครับ นั่งตัวตรงๆ นั่งตัวตรงๆ ครับ การสถาปนาเนี่ยเขามีปัจจัยหรือว่ามีสาเหตุอะไรบ้างพอจะจำได้ไหมในคาบที่แล้ว ว่าไงลูก
เพราะว่าราชวังเดิมมีความคับแคบไม่สามารถขยายได้ค่ะ
โอเคก็คือราชวังเดิมใช่ไหมมีความคับแคบมันก็เลยไม่สามารถที่จะ ขยับขยายเมืองได้ปรบมือให้น้องแอมหน่อย เก่งมากแอมมีเหตุผลไหมใครพอจะตอบครูได้อีกบ้างว่าสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมอีกอันหนึ่งว่าไงน้องนิว
ธนบุรีเป็นเมืองอกแตก ยากแก่การป้องกันข้าศึก
ธนบุรีเป็นเมืองอกแตกยากแก่การป้องกันข้าศึกครับปรบมือให้น้องนิวหน่อย นะครับ ดีมากเลยทั้งสองคนที่ตอบมานะครับนั่นคือในส่วนของเหตุผลที่รัชกาลที่1นะครับได้ทรงสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ขึ้นมานะครับวันนี้เรามีนะครับเรามีเรื่องใหม่ที่จะเรียนกันในภาคนี้นะครับก็คือเรื่องของอะไรเอ่ยปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงนะครับและความเจริญรุ่งเรืองนะครับของไทยในสมัยรัตนโกสินทร์นะครับทีนี้ในกิจกรรมนี้คุณครูจะมีวิดีโอให้พวกเราได้รับชมนะครับ1วิดีโอเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนะครับแล้วก็ตั้งใจดูดีๆนะครับหลังจากรับชมวิดีโอแล้วเราจะมาสรุปประเด็นสำคัญในวิดีโอนี้ไปพร้อมๆกันพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวไปรับชมวิดีโอพร้อมๆกันเลย
คุณปู่คะ
หืม
ตะวันต้องการความช่วยเหลือด่วนจีเลยค่ะ
มีอะไรเหรอจ๊ะ
ตะวันดูรายการทีวี เขาบอกให้เขียนเรียงความส่งประกวดเรื่องสถานที่ท่องเที่ยวในกรุงเทพ แต่ตะวันไม่เคยไปกรุงเทพเลย ตะวันจะแนะนำที่ไหนดีคะหมดเขตส่งอาทิตย์นี้แล้วด้วย คุณปู่ช่วยตะวันด้วยนะคะ
เอ๊ะที่ไหนดีล่ะ ลองถามเมฆดูสิ
ไม่เอาอ่ะขี้เกียจคิด วันนี้ผมอยากนอนเล่นเฉยๆ
อ้าว
คุณปู่ดูสิคะไม่ช่วยตะวันเล่นทำตัวขี้เกียจอีก
อืม
ใช้ไม่ได้เลย นี่ตะวันอุตส่าห์ตั้งใจว่า ถ้าได้รางวัลมาจะแบ่งให้คนที่ช่วยด้วยครึ่งหนึ่งนะเนี่ย
รางวัลเป็นอะไรเหรอ
รองเท้าสเก็ตกับสกูตเตอร์น่ะ
โอ้ช่วยคิดให้ก็ได้ แต่ถ้าได้รางวัลฉันจะเอารองเท้าสเก็ตนะ
อืม โอเค
อ๋อ ตรงนั้นที่เป็นวังของในหลวงที่อยู่ติดกับวัดพระแก้ว เรียกว่าอะไรนะคะคุณปู่
พระบรมมหาราชวังจ้ะ
ใช่เลย ถ้าเธอได้เห็นกับตา แล้วเขียนวิญญาณออกมา ต้องชนะแน่
เก่งมากแก่นแก้ว
ๆไปกันเถอะตะวัน
ห้องทำงานเจ้าพระยารถไฟในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง
นี่มันแผนที่ของกรุงศรีอยุธยานี่
พวกเจ้าเป็นใครเหตุใดจึงเข้ามาซุกซนบนเรือนของข้า
ขอโทษค่ะ พวกเราหลงทางมา เอาไงดีล่ะแม่ ฉันโกหกไม่เก่งด้วย
โอ้โห แผนที่นี่ใหญ่มากเลย ใช่แผนที่ของอยุธยาหรือเปล่าครับ แล้วนี่ก็รูปปั้นของวัดที่อยุธยาใช่ไหมครับ ผมรู้จักผมเคยไป
พวกเจ้าเคยไปอย่างนั้นเหรอ ท่าทางเป็นเด็กฉลาดเฉลียว ท่องเที่ยวมาไม่น้อยเลย
คุณลุงครับคุณลุง เอาแผนที่อยุธยามาทำอะไรเหรอครับ
บ้านเมืองเราเพิ่งผลัดแผ่นดิน พระเจ้าอยู่หัวทรงสถาปนาพระราชวงศ์ขึ้นใหม่ ซึ่งก็คือราชวงศ์จักรี ทรงมีพระราชประสงค์ให้ฟื้นฟูราชธานี และราชอาณาจักรให้คืนคงเช่นครั้งบ้านเมืองยังดี ดังในรัชกาลสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ
พระเจ้าอยู่หัวที่คุณลุงพูดถึง คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ในหลวงรัชกาลที่หนึ่งใช่ไหมคะ
พระนามที่เจ้าเรียกขานข้าไม่คุ้นหูเลย เจ้าหมายถึงพระเจ้าแผ่นดินนี้ใช่หรือไม่ พระองค์ทรงเป็นผู้ดับทุกข์เข็ญของแผ่นดิน ทรงมีพระราชปณิธานไว้ว่า ตั้งใจจะอุปถัมภกยอยกพระพุทธศาสนา ป้องกันขอบขันธสีมา รักษาประชาชนและมนตรี จึงทรงเห็นถึงความจำเป็นที่จะต้องสร้างราชธานีใหม่ ในสถานอันเป็นชัยภูมิ โปรดให้สร้างพระบรมมหาราชวังขึ้นเป็นประธานแห่งกรุง ให้งามดังเมืองสวรรค์เหมือนเมื่อครั้งกรุงศรีอยุธยา ที่ทรงกระทำขนาดนี้ก็เพื่อฟื้นฟูสภาพจิตใจของเหล่าเจ้าแก้วเจ้าหาญอาณาประชาราษฎร์ที่ยังประวันพรั่นพรึงจากเมื่อครั้งกรุงแตก
ไม่ต้องห่วงนะคะคุณลุง ไทยเราไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครอีกแล้ว พระราชวังและวัดวาอาราม ก็ยังคงสง่างามจนถึงทุกวันนี้
ตะวัน เอาเรื่องในอนาคตมาพูดได้ยังไง
ก็ฉันเห็นคุณลุงท่าทางตั้งอกตั้งใจมากนี่นา คุณลุงจะได้รู้ว่าผลงานของคุณลุงสำเร็จสมบูรณ์และยั่งยืนจริงๆ
จากคลิป วิดีโอนี้นะครับเรามาช่วยกันสรุปประเด็นสำคัญกันนะครับไหนครูขอตัวแทนนักเรียนสักคนหนึ่งสรุปประเด็นสำคัญที่เราพบในวิดีโอนี้หน่อย ใครพอจะเป็นตัวแทนได้บ้างเอ่ยหนึ่งคน น้องแบมว่าไงลูก
รัชกาลที่หนึ่งต้องการสถาปนากรุงรัตนโกสินทร์ให้มีความสวยงามทัดเทียมเท่ากับกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ก็คือท่านต้องการที่จะทนุบำรุงใช่ไหมกรุงรัตนโกสินทร์ของเราเนี่ยให้มีความสวยงามนะครับให้ทัดเทียมกับกรุงศรีอยุธยานะครับก็คือเพราะว่าในอดีตเนี่ยกรุงศรีอยุธยาเนี่ยสวยงามมากนะครับเพราะงั้นแล้วก็เลยอยากที่จะให้นะมีในเรื่องของความงดงามแบบเดิมกลับมานะครับนั่นคือประเด็นที่หนึ่งอีกสักประเด็นละกันมีใครจะตอบให้คุณครูได้อีกบ้างลูก น้ำทิพย์ว่าไงคะ
รัชกาลที่หนึ่งต้องการฟื้นฟูการปกครอง ศาสนา และสร้างขวัญกำลังใจให้ประชาชนค่ะ
ก็คือเรื่องของการสร้างขวัญและกำลังใจนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าการสร้างเหมือนกับเราตั้งบ้านตั้งเมืองใหม่นะครับเหมือนเวลาเรามาอยู่บ้านหลังใหม่เนี่ยมันก็ต้องมีสิ่งที่เป็นขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าของบ้านถูกไหมเพราะแล้วรัชกาลที่หนึ่งท่านก็เล็งเห็นแล้วแหละว่าพอจะตั้งกรุงใหม่เนี่ยก็ต้องสร้างขวัญและกำลังใจให้กับประชาชนก่อนนะครับนั่นคือในส่วนของประเด็นสำคัญที่พวกเราช่วยกันสรุปนะครับทีนี้นอกเหนือจากในเรื่องของปัจจัยตรงนี้แล้วนะครับเราจะมีงานหนึ่งชิ้นให้นักเรียนได้ทำเป็นงานกลุ่มนะครับเป็นลักษณะของ Mind Map นะครับ ตอนนี้นะครับทุกกลุ่มจะได้ นะครับกระดาษ1แผ่นนะครับแล้วก็สี1กล่องแล้วก็ ปากกา1ด้ามนะครับให้นักเรียนทำอะไรนะครับเดี๋ยวจะให้นักเรียนนะครับร่วมกันศึกษานะครับในส่วนของใบความรู้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนเนี่ยนะครับ ทำเป็นลักษณะของ Mind Map นะครับเรื่องของประเด็นนะครับทีนี้จะมี3ประเด็นด้วยกันที่คุณครูจะให้ทำก็คือเรื่องของชัยภูมินะครับความมั่นคงแล้วก็รากฐานนะครับประเด็นสำคัญจะมีอยู่3ประเด็นนะครับโดยใช้หัวข้อนะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดู อันนี้คือเป็นหัวข้อตรงกลางเลยเป็นคำถามนะเป็นคำถามว่าทำไมกรุงรัตนโกสินทร์จึงเป็นราชธานีที่มีความเจริญรุ่งเรืองมากของไทยมากกว่า200ปีอันนี้คือไว้ตรงกลางเลยนะครับเป็นคำถามลักษณะของคำถามนะครับทีนี้ที่เหลือนักเรียนก็หาคำตอบให้คุณครูหน่อยว่า เหตุผลอะไรที่กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยเป็นราชธานีมาถึง200กว่าปีเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ถ้าเข้าใจแล้วลงมือทำได้เลย
ขอดูหัวข้อ
อันนี้ไว้ตรงกลางเลยนะครับผม เอาไว้ตรงกลางเลย อะไรจ้าน้องแบม
เอาเฉพาะตรงนี้ อันสีดำก็ เอาแค่นี้ก็เขียนเรียงเลย
ค่ะใช่ใช่ มีปากกาไหม ครับเดี๋ยวครูขอตัวแทนหนึ่งกลุ่มแล้วกันนะครับหนึ่งกลุ่มนะครับในการที่จะนำเสนอนะครับบอกกล่าวเพื่อนๆว่าทำไมนะครับกรุงรัตนโกสินทร์นะครับจึงเป็นราชธานีที่มีความเจริญรุ่งเรืองนะครับของไทยมาถึงมากกว่า 200 ปีในกลุ่มไหนดีจ๊ะกี่กลุ่ม
กลุ่มหนูค่ะ
กลุ่มด้านหน้าเชิญค่ะข้างหน้าได้เลย มาเลยค่ะ ไม่ต้องมาทั้งหมดก็ได้ไม่เป็นไร เป็นตัวแทนเพื่อนๆ เดี๋ยวมาตรงนี้นิดนึงลูกมา โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงบุษกรอุดมค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันเด็กชายอิทธิลินแก้วโชติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันเด็กหญิงณัฐวุฒิรักษาค่ะ
วันนี้พวกเรานะคะจะมาเป็นตัวแทนนำเสนอในหัวข้อปัจจัยที่ส่งผลต่อความมั่นคงและความเจริญรุ่งเรืองนะคะ ปัจจัยที่1ค่ะ 1. ศูนย์กลางของอาณาจักรมีเส้นทางออกสู่ทะเล 2. มีลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือและตะวันออกเฉียงใต้พัดผ่าน 3. มีแม่น้ำหลายสาย ไหลผ่านออกสู่ทะเลบริเวณอ่าวไทย 4. เป็นศูนย์รวมของการขยายตัวทางด้านวัฒนธรรม และ 5. พระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี
ปรบมือให้เพื่อนหน่อยครับ เก่งมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มนี้นะครับ แล้วก็ mind map ที่ทำออกมาก็สวยงามด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของ ในเรื่องของรัตนโกสินทร์นะครับ ในคาบนี้นะครับ ก็คุณครูก็ขอไว้เพียงแค่นี้นะครับ ในคาบถัดไปนะครับ เราก็จะมาเรียนกันอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการพัฒนาการด้านประวัติศาสตร์ของรัตนโกสินทร์นะครับสำหรับคาบนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ